วันนี้มีสูตรลับมาฝาก สูตรตรงนี้ใช้สำหรับฟื้นฟูต้นทุเรียนกระทบหนาว ต้นทุเรียนหลังน้ำท่วม และต้นทุเรียนหลังการตัดแต่งกิ่ง ใช้แล้วได้ผลดี ใช้แม่ปุ๋ยสามตัวมาผสมกัน ใช้อัตราส่วนเท่าไหร่ ใช้แม่ปุ๋ยสามชนิด ใช้อย่างละกี่กรัม ติดตามดูรายละเอียดได้เลยนะครับ นอกจากจะใช้ได้ดีกับต้นทุเรียนแล้ว ยังใช้กับไม้ผลทุกชนิดได้ดีอีกเช่นเดียวกัน วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการแก้ไขหลังจากที่ต้นทุเรียนกระทบหนาวแล้วนะครับ ในช่วงที่ต้นทุเรียนกระทบหนาวนั้น มันก็จะทำให้ต้นทุเรียนขาดแสง ขาดน้ำ และก็ต้องปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมใหม่ การสลัดใบของมันก็จึงเป็นการแก้ปัญหาเพื่อลดการคายน้ำนั่นเอง เราก็พยายามที่จะบำรุงดูแลให้ต้นทุเรียนของเรานั้นสามารถดำรงชีวิตอยู่ต่อไป กรรมวิธีการก็ง่ายๆนะครับ ที่ผมได้ทำคลิปเอาไว้แล้ว ก็คือ การคลุมบริเวณหน้าดิน สำหรับต้นทุเรียนปลูกใหม่ เราก็จะมีพื้นที่ปากหลุมหนึ่งตารางเมตร เราก็ต้องรดน้ำให้ชุ่มครับ ไม่เพียงแต่รดบริเวณโคนต้นเป็นพิเศษเท่านั้น เราก็ยังรดบริเวณรอบข้างให้ชุ่ม โดยเฉพาะพื้นที่หนึ่งตารางเมตรนี้นะครับ มันมีความสำคัญทีเดียว นอกจากนี้แล้วเราก็ต้องรักษาหญ้าที่มันปกคลุมบริเวณพื้นที่ดังกล่าวเพื่อรักษาความชุ่มชื้นและให้ความชุ่มชื้นมันคงที่เนื่องจากว่าช่วงหนาวนี้กระแสลมก็พัดแรง มันก็หอบเอาไว้น้ำบริเวณผิวดิน บริเวณใบบริเวณเปลือกอะไรไปด้วย เพราะฉะนั้นเวลาที่เรารดน้ำเราจะต้องใช้สายยางฉีดตั้งแต่ปลายยอดจนถึงโคน โคนถึงปลายยอดนะครับ เหมือนกับเราอาบน้ำก็ต้องสระผม ถูตัวแล้วก็ล้างเท้านะครับ ไปมาลักษณะอย่างนี้บางคนอาจจะพลาดก็คือปลูกใหม่แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง รดน้ำแต่บนรดน้ำแต่บริเวณโคนต้นอย่างเดียว อย่างนี้ก็ถือว่าพลาดนะครับ ก็จะทำให้ต้นทุเรียนตายได้เพราะฉะนั้นเวลารดบริเวณโคนแล้วนะครับ ต้องขยายวงน้ำให้กว้างนะครับ และก็เพิ่มความถี่ในการให้น้ำอาจจะให้น้ำวันละสองรอบนะครับหรือ ใครที่เคย รดวันเว้นวันนะครับก็จะต้องกลับมารดทุกวันในลักษณะนี้หรือบางคนสามวันก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นสองวันนะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วซึ่งเราก็จะต้องพยายามเรียนรู้นะครับสิ่งที่กล่าวมานี้ผมก็อยากจะพูดถึงทัศนคติที่เรามีต่อหญ้านั่นก็คือในช่วงแล้งเราก็ควรจะมองหญ้าให้เป็นมิตรนะครับเพราะหญ้านั้นมันช่วยรักษาความชุ่มชื้น หลังจากที่หมดฝนไปแล้วนะครับจนถึงเดือนเมษายนเราไม่ควรจะกำจัดหญ้านะครับ อากาศหนาวกำลังจะผ่านไปอากาศร้อนกำลังจะเข้ามาแทนที่ สิ่งที่คล้ายกันเหมือนกันก็คือ ความชื้นความชื้นในดินในอากาศก็ลดน้อยถอยลงไปและสิ่งที่ตามมาก็คืออุณหภูมิสูงปรี๊ดนะครับแสงก็เปลี่ยนจาก แสงวันสั้นเป็นแสงวันยาววันนี้เราจะพูดถึงวิธีการที่เราจะฟื้นฟูต้น หลังจากที่มันโทรมเนื่องจากขาดอาหาร นะครับอุณหภูมิเกิดการเปลี่ยนแปลงไอน้ำเกิดการเปลี่ยนแปลง นะครับ เราก็จะกลับ มาทำใบทำยอดใหม่นะครับเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นเราก็จะพบว่าต้นไม้มันก็เริ่มมีการผลิยอดผลิใบออกมาแล้ว แต่ถ้าเราไม่ดูแลต่อเนื่องสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นฝันกลางแดดเลือนลางไปจะทำให้เพลี้ยไฟลายแดงเหล่านี้ มาทำลายยอดอ่อนใบอ่อนนะครับ หรือน้ำเลี้ยงต่างๆจึงทำให้กิ่งแห้งนะครับเราจะต้องช่วยกันฟื้นฟูทุเรียนในช่วงนี้ให้มันผลิยอดแตกยอดออกมาใหม่นะครับแล้วก็แตกใบออกมานะครับ มันมีสัญลักษณ์อะไรที่จะทำให้เรารู้ว่า มันถึงเวลาที่เราจะต้องรื้อฟื้น เราจะต้องดูแลมันแล้วหลังจากที่เกิดการเปลี่ยนผ่านฤดู นะครับ หลังจากที่เราดูแลต้นทุเรียนที่ปลูกใหม่ ให้มัน ดำรงชีวิตต่อไปโดยการโชยน้ำเอาไว้ ทั้งบริเวณดินและก็ลำต้นนะครับ น้ำไม่ได้ขาดแล้วปัจจัยสำคัญอีกอันหนึ่งก็เหมือนกับต้นทุเรียนป่วย คนป่วย นะครับเมื่อมันขาดธาตุสารอาหารเหล่านี้ สิ่งที่แพทย์และพยาบาลจะทำก็คือให้น้ำเกลือ นะครับเพื่อที่จะเรียกกำลังของคนไข้กลับคืนมาในต้นทุเรียนก็เช่นเดียวกันครับต้นทุเรียนเล็กเหล่านี้มันก็ขาดธาตุสารอาหารมันสังเคราะห์แสงได้น้อย นะครับหายใจได้น้อยนะครับอาหารที่สะสมก็ถูกนำไปใช้ โดยการสลัด ส่วนหนึ่งก็สลัดใบทิ้งไปแล้วเมื่อเป็นอย่างนี้เราก็ต้องเติม น้ำตาลทางด่วนลงไปนะครับน้ำตาลทางด่วนในนี้ก็คือน้ำตาลทรายนะครับที่ละลายน้ำใส่ลงไปพร้อมกันกับปุ๋ยนะครับเพื่อให้มันช่วยฟื้นเพื่อให้ มันมีกำลังวังชาเพื่อจะเดินหน้ากิจกรรมต่อไป สิ่งที่เราจะใส่จะทำนั้นจะใส่อะไรบ้างเดี๋ยวก็จะคุยกันนะครับ อันนี้ก็คือผลจากการที่เราใส่ไปแล้วหนึ่งครั้งทำแล้วหนึ่งครั้งมันก็จะเกิดการแตกยอดนะครับแตกยอดใหม่ขึ้นมาตามลักษณะนี้เพราะฉะนั้นต้นเก่าต้นเดิมท่านผู้ชมก็คงจะมองเห็นจะ ท่านผู้ชมก็คงจะรู้นะครับว่ามันเหลือแต่กิ่งแต่ก้านแค่นั้นเอง ใบที่มองเห็นเต็มใบก็จะมีแค่สามใบแค่นั้นนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นมาใหม่ก็คือใบอ่อนที่มันกำลังจะคลี่กลางและก็มี กิ่งที่แทงออกมาจากบริเวณลำต้นเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นเราทดลองใช้ปุ๋ยตรงนี้แล้วครั้งแรกนะครับเห็นว่าได้ผลดีวันนี้เราก็จะมาเติมอา อาหารนะครับให้กับมันเป็นครั้งที่สอง หลังจากที่เราดูต้นที่มันทิ้งใบบดนะครับแทบจะไม่เหลือใบแล้ว เราก็มาดูอีกต้นหนึ่งซึ่งเป็นต้นทุเรียนรุ่นราวคราวเดียวกัน อ่ามันก็ยังพอมีใบปรับปลายบ้างนะครับ เราก็ใช้สูตรปุ๋ยดังกล่าวราดรดนะครับในครั้งแรก เราก็จะพบว่ามันมีการแตกยอดใหม่ นะครับแตกใบใหม่ในลักษณะนี้เป็นอาณัติสัญญาณว่า พืชมันสามารถตอบสนองต่อธาตุสารอาหารที่เราเติมไป นะครับจึงทำให้มัน แทงยอดใหม่ขึ้นมานั่นเอง นะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อต้นทุเรียนของท่าน หรือไม้ผลของท่าน อยู่ในสภาพโทรม เราจะมีการรื้อฟื้นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูสูตรปุ๋ยกันนะครับ อันนี้ก็คือผลที่มันเกิดขึ้นนะครับ วันนี้เราก็จะใช้สูตรปุ๋ยสูตรเดิมแต่ใส่เป็นครั้งที่สองและเราก็จะใส่ต่อเนื่องไปอย่างนี้นะครับ คือเราจะใช้ ปุ๋ยผสมในถังสองร้อยลิตร นะครับ ปุ๋ยที่ดังกล่าวนี้ปุ๋ย ดังกล่าวนี้เราได้ผสมและหมักทิ้งไว้ สองคืนที่ผ่านมานะครับผสมกับอะไรบ้างมาดูกันนะครับ ได้แก่ปุ๋ยยูเรีย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ สองร้อยกรัม ศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่ หกร้อยกรัม สิบสาม ศูนย์ สี่สิบหก สองร้อยกรัม รวมน้ำหนักปุ๋ยทั้งหมด หนึ่งกิโล อัตราส่วนของปุ๋ยที่เราจะใช้วันนี้ ก็คือ หนึ่งต่อสองต่อหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าอัตราส่วน หนึ่งต่อสองต่อหนึ่ง นั้น เราจะพบว่า สอง เป็นอัตราส่วนของปุ๋ย ที่แสดงจำนวนฟอสฟอรัส มากกว่าไนโตรเจนและก็โพแทสเซียม นะครับเหตุที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าเวลาที่เราจะฟื้นฟูเวลาที่เราจะฟื้นฟูใบนั้นเราจะต้องใช้ฟอสฟอรัสเป็นตัวนำเราจึงใช้ ปุ๋ยเกล็ด ศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่ จำนวนหกร้อยกรัม นะครับมาใช้ นะครับ ปุ๋ยทั้งหมดเป็นปุ๋ยเกล็ด นะครับหลังจากนั้นแล้วผมก็ได้ผสมเพิ่มเติมก็คือ อใช้ ฮิวมิก สองร้อยกรัม แคลเซียมโบรอน สองร้อยซีซี อะโทนิกปลายช้อน และก็น้ำตาลทราย ใช้ได้ทั้งแดง กับขาวจำนวนหนึ่งกิโลกรัม ผสม หมักทิ้งไว้สองคืน หรือหากท่านไม่หมักก็สามารถที่จะนำสูตรปุ๋ยดังกล่าวฉีดพ่นได้ทันทีไม่จำเป็นต้องหมัก นะครับ ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับนี้ผมหมักเอาทิ้งไว้นะครับ ก็ หอบหิ้วขึ้นมา จากตีนเขาขึ้นบนยอดเขานะครับจากนั้นเราก็จะผสมก็คือเทลงไปในน้ำที่อุณหภูมิปกติธรรมดานี้นะครับจากนั้นเราก็จะใช้ฉีดพ่นหรือปล่อยไปกับระบบน้ำก็ได้ หากปล่อยปุ๋ยไปกับระบบน้ำวิธีการที่ถูกต้อง อ่าก็คือเราก็ปล่อยน้ำนะครับให้ทั่วถึงทั้งแปลง หลังจากที่เราปล่อยน้ำจนชุ่มทั่วเรียบร้อยแล้วเราจึงค่อยปล่อยปุ๋ยไป นะครับ ปุ๋ยก็จะได้ไปทั่วทุกต้น อย่างสม่ำเสมอ หลังจากที่ ระบบ นำพาปุ๋ยไปสู่ต้นจนหมดถังแล้ว เราก็จะทำขั้นตอนต่อไปก็คือ ให้น้ำเพื่อที่จะไล่ปุ๋ย ออกไปจากระบบ นะครับ ปุ๋ยก็จะไม่ตกค้างอยู่บนในท่อนะครับก็จะทำให้ ปุ๋ยนั้น มีความเจือจางนะครับอย่างสม่ำเสมอทุกต้นนะครับ และก็สูตรที่ใช้นี้เป็นสูตรที่ ไม่ได้มีความเข้มข้นมากนัก นะครับ ใช้ปุ๋ยรวมกันแล้วหนึ่งกิโลกรัมต่อน้ำสองร้อยลิตรแค่นั้นเราจะ ใช้อัตราส่วนที่มีความเข้มข้นน้อยแต่เราจะใส่บ่อย นะครับสูตรนี้ ตัวอย่างผมอาจจะเป็นต้นทุเรียนท่านก็สามารถปรับไปใช้ กับต้นไม้ผลชนิดอื่น นะครับ ผู้ที่เป็นเจ้าของสูตรก็คืออาจารย์สุวัฒน์ ทรัพยประภา นะครับ นอกจากที่จะใช้ฟื้นฟูต้น ทุเรียนต้นไม้ผล ที่กระทบหนาวแล้วก็ยังสามารถที่จะนำสูตรปุ๋ยดังกล่าว ไปใช้หลังจากที่เราตัดแต่งกิ่ง นะครับเวลาที่เรา ตัดผลผลิตไปขายแล้วตัดแต่งกิ่งหลังจากตัดแต่งกิ่งเราก็ใช้สูตรปุ๋ยนี้บำรุงฉีดพ่นหรือปล่อยไปกับระบบน้ำก็จะทำให้ ต้นไม้ไม้ผลของเรานั้นฟื้นคืนตัวได้เร็ว นะครับในทำนองเดียวกัน ต้นทุเรียนไม้ผล ที่ได้รับผลกระทบจากภาวะน้ำท่วมก็ดี นะครับ หลังจากที่ดินพอแห้งหมาดๆพวกนี้แล้วเราก็สามารถที่จะใช้สูตรดังกล่าวนะครับในการฟื้นฟูบำรุงต้น เรียกใบเรียกตายอดตากิ่งตาข้างมานะครับก็จะทำให้ต้นของเราเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว นะครับ จากที่เรานำสูตรนี้มาใช้กับต้นทุเรียนที่ปลูกใหม่ นะครับอายุยังไม่ถึงหนึ่งปี สามารถเรียกใบเรียกกิ่งเรียกก้านกลับคืนมาได้บางส่วน นะเราก็ค่อยๆบำรุงไป หากท่านสนใจในคลิปต่อไปผมจะ แสดงวิธีการ เตรียมปุ๋ยผสมปุ๋ยให้ท่านนะครับ ปุ๋ยที่ใช้นี้เป็นปุ๋ยเกล็ดทั้งหมด นะครับ เพื่อให้มันดูดซับได้ไวเนื่องจากว่าขณะที่ ทุเรียนของเรากระทบหนาวนั้น ส่วนที่ได้รับความกระทบกระเทือนมากที่สุดก็คือบริเวณรากนั่นเอง ประจวบเหมาะกับช่วงหนาวเป็นช่วงที่ทุเรียนหยุดชะงักการเจริญเติบโต พืชหากินทางรากได้น้อย เราจึงจำเป็นที่จะต้อง ใช้ปุ๋ยทางใบนี้ ช่วยในการฉีดพ่นนะครับก็จะทำให้พืชมันไม่โทรมจนเกินไป หรือถ้าอยู่ในภาวะโทรมแล้วก็จะสามารถที่จะเรียกกำลังฟื้นฟูกลับคืนมาได้เร็ว นะครับ สิ่งที่เราต้องการหลังจากที่ฟื้นฟู ต้นไม้ต้นทุเรียนที่เราปลูกแล้วก็คือใบกับยอดนั่นเองเพราะว่าใบเป็นหัวใจสำคัญ ในการสร้างอาหารของพืชนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องเรียกใบกลับคืนมา สิ่งที่จะช่วยทำให้ใบเกิดขึ้นมาได้เราก็ต้องไปกระตุ้นการเจริญเติบโตทางรากนั่นเอง นะครับในสูตรปุ๋ยดังกล่าวนะครับที่ผมใช้นี้ ผมใช้ที่จังหวัดเชียงรายในเขตภาคเหนือ หากว่า ท่านอยู่ในภูมิภาคอื่น เช่นภาคอีสานภาคกลาง ภาคใต้นะครับสภาพแวดล้อมของเราแตกต่างกัน หัวใจสำคัญที่ทำให้การใช้ปุ๋ยของเราได้ดีหรือไม่ก็คือความชื้นและก็สภาพดิน ที่ท่านปลูกนั่นเอง เราก็สามารถจะเปลี่ยนแปลง ปุ๋ยบางตัวได้แต่อัตราส่วนก็ยังคงเดิมเป็นหนึ่งต่อสองต่อหนึ่งท่านสามารถปรับลดเช่นยูเรียจากสองร้อยกรัมอาจจะเพิ่มหรือลดกว่านี้ก็ได้ศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่ก็เช่นเดียวกันตลอดจนถึงตัวสุดท้ายก็คือ สิบสาม ศูนย์ สี่สิบหก นะครับ ถ้าหากว่า มันไม่ได้ผลยังไงก็ปรับแก้ไข เปลี่ยนจำนวนกรัมของปุ๋ยสามตัวดังกล่าว นะครับ แล้วเราก็นำสิ่งเหล่านี้มาแชร์ มาแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน นะครับ อขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ